สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อ คนที่เงียบไปเขาคิดอะไรอยู่ คนที่เงียบไป เขาคิดอะไรอยู่นะคะ โอ้โห Two of Cups King of Wands Two of Swords The Magician Tower อ๋อ High Priestess The Wheel โอ้โห Two of Swords Two of Pentacles รักในความลับหรือเปล่าเนี่ย เหมือนรักในความลับยังไงไม่รู้ โอ้ คนที่เงียบไปเขาคิดอะไรอยู่ ที่แน่ๆเขารักคุณ เขารักคุณนะคะอ่ะพูดให้ใจชื้นก่อน ให้สบายใจก่อน สบายใจไหมเนี่ย แต่ มันเป็นเหมือน รักที่ ไม่เปิดเผยหรือเปล่า คือตอนแรกผู้อ่านยังไม่แน่ใจ ตอนแรกผู้อ่านยังไม่แน่ใจ แต่ มองว่ามันอาจจะเป็นรักในความลับ รักที่ไม่เปิดเผยหรือไม่ มันก็เป็นความรู้สึกที่เขาเก็บเอาไว้ เป็นรักที่ลึกซึ้งอยู่ในใจอะไรแบบนี้มากกว่า ตอนแรกไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เขามีสองคนหรือเปล่า มีคนสองคนหรือเปล่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันเหมือนกับว่า มันต้องเลือกอะไรบางอย่าง เขาอะนะ เขารู้สึกว่ามันต้องเลือก ระหว่างความรัก กับ อะไรบางอย่าง กับบางสิ่งบางอย่าง และเขาเลือกไม่ได้ เขาเลือกไม่ได้ เขาอยากที่จะ พยายามที่จะเก็บเอาไว้ทั้งสอง คือในที่นี้เนี่ย มันไม่ชัดเจนนะว่า มันเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่า คือ เขาอาจจะมีคุณกับใครอีกคนหนึ่งอยู่ แล้วมันจำเป็นต้องเลือกระหว่างคุณกับอีกคนนึง แต่เขายังเลือกไม่ได้ เขาตัดสินใจไม่ได้ เพราะเขาก็รักคุณ แต่ทางนู้นเนี่ย ผู้อ่านไม่แน่ใจเขาติดอะไร ทำให้เขาแบบเลือกไม่ได้ แต่อีกกรณีหนึ่งมันอาจจะไม่ใช่เป็นคนก็ได้ หมายความว่า คุณคือคนที่เขารัก แต่ มันมีอีกสิ่งหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง ที่มันขัดกันกับคุณอะ แบบว่าเขาไม่สามารถ มีคุณพร้อมกับ สิ่งนั้นได้ เช่นนะ สมมุติว่า เป็นเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าเขาต้องไปทำงานในที่ไกลๆ ที่ห่างจากคุณมากๆ อาจจะเป็นต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ มันก็จะไม่มีโอกาสได้เจอกันหรือยากที่จะได้เจอกัน ความสัมพันธ์มันก็จะแบบห่างอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขาตัดสินใจไม่ได้ ทำให้เขาเลือกไม่ได้ว่า เฮ้ยงานมันก็ดีนะ งานมันก็คือแบบความก้าวหน้า เป็นอนาคตของเขา แต่คุณก็เป็นคนที่เขารัก เป็นคนที่เขาชอบ รักมากด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ตัดสินใจยากมากในตอนเนี้ย แล้วแบบตัดสินใจไม่ได้ อันนี้ผู้อ่านยกตัวอย่างนะ คือมันไม่จำเป็นว่าสิ่งที่เขาต้องเลือกอ่ะ มันคือคุณอ่ะเป็นอย่างหนึ่งแหละ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เขาต้องเลือกเนี่ย มันอาจจะเป็นคนก็ได้ หรืออาจจะเป็น อย่างอื่นก็ได้ อาจจะเป็นบุคคลที่สามที่ไม่ใช่ในเชิงชู้สาว ไม่ใช่ในเชิงของแบบ แฟนคนรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อาจจะเป็น ญาติพี่น้องหรือครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆก็คือมันต้องเลือกแต่ ยังตัดสินใจไม่ได้มันตัดสินใจยากเหลือเกิน ยากมากๆ และคุณเองเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่า ไม่พอใจ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันพังทลายลงมา คุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันมาแล้วรอบหนึ่งทะเลาะรุนแรง บางคนถึงขั้นแตกหักไปแล้วนะคะ แต่เขาพยายามซ่อมแซมอยู่ เขาพยายามที่จะซ่อมแซม เขาคิดถึงคุณนะ เขามีความคิดถึงคุณ มีความอยากติดต่ออยากทักทายอยากพูดคุยแหละอยากมาหาอยากมาเจอ แต่เขาก็ลังเลเขาไม่แน่ใจ เขาลังเลเขาไม่แน่ใจว่า เขาจะทำแบบนั้นได้ไหม บางคนนะผู้อ่านรู้สึกว่าเขาอยู่ห่างไกลจากคุณด้วย มีเรื่องของระยะทางเข้ามาด้วยแล้วมันทำให้เขามาหาคุณแบบตัวเป็นๆไม่ได้ แล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากจะแบบหายตัวมาอยากจะวาร์ปมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ความรักความรู้สึกที่เขามีให้คุณมันค่อนข้างที่จะลึกซึ้ง ลึกซึ้งมากๆเป็นเหมือน เป็นคู่ทางจิตวิญญาณอะไรแบบเนี้ย โดยเฉพาะตอน กลางคืน มันจะยิ่งมีความรู้สึก ที่สื่อถึงกันได้ความรู้สึกเหงาความรู้สึกคิดถึง แล้วมันก็จะมีเรื่องของจังหวะเวลานะคะที่มัน ไม่ตรงกันหรือมันไม่เหมาะสมกันอ่ะมันยังไม่ใช่ จังหวะเวลาที่เหมาะสมที่คุณกับเขาจะ อยู่ด้วยกันจะรักกันหรือจะลงเอยกันน่ะ แต่ตัวเขาอ่ะมีทั้งความรักมีทั้ง passion มีทั้งความ ปรารถนา ความต้องการคุณ ความอยากได้อยากครอบครองคุณเนี่ย มีมากนะมีมากมีเยอะเลยแหละ แสดงว่า อะไรที่มาขัดเขาไว้อะ มันก็ต้องเป็นเรื่องสำคัญมากเหมือนกัน ต้องเป็นเรื่องที่สำคัญกับเขามากๆเหมือนกัน หรือเป็นคนที่สำคัญกับเขามากๆเหมือนกัน เพราะเท่าที่ดูเนี่ยความรู้สึกที่เขามีให้คุณนะมันไม่ใช่น้อยๆ นะคะ รักมากเลยแหละรักมากคิดถึงมากต้องการมาก แต่ทำอะไรไม่ได้ มาหาก็มาไม่ได้ ตัดสินใจเลือกคุณก็ตัดสินใจไม่ได้ ลังเลโลเล อยู่อย่างนั้นแหละ แล้วบางคนก็อย่างที่บอกว่า มันพังแล้วอะความสัมพันธ์คือมันพังทลายลงมาแล้ว เขากำลังพยายามที่จะซ่อมแซมพยายามที่จะ แก้ไข เขาอาจจะกำลังแก้ปัญหาในส่วนของเขาอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะคะ พยายามแก้ปัญหา ถ้าแก้ได้เมื่อไหร่เขาก็อาจจะกลับมาหาคุณ ไหนขอดูต่อซิว่า แนวโน้มอะ ตอนนี้เขาเงียบไปอยู่ใช่ไหม แล้วเขาจะติดต่อกลับมาไหม ติดต่อนะ เขาจะติดต่อกลับมานะคะ ดูจะมีข่าวดีอะ น่าจะมีข่าวดีสำหรับคุณกับเขา ข่าวดีในที่นี้ก็คือแบบว่าถ้าคุณรอคอยเขาอยู่ คุณยังรักเขาอยู่ ยังอยากให้เขากลับมานะคะ เดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมา Page of Cups มันคือข่าวสารดีๆเรื่องราวดีๆนะคะ Good News อะไรแบบนี้แล้วดูเนี่ยมันเป็น อะไรที่สมหวังอะไรที่มีความสุข การติดต่อกลับมาของเขาในครั้งนี้ เมื่อเขาติดต่อกลับมาเนี่ยมองดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันจะ อิ่มเอม มีความสุข มีความสมหวังนะคะน่าจะต่อกันติดแหละถึงมันจะพังทลายลงไปแล้วก็เถอะ แต่เนี่ยเขากำลังพยายามซ่อมอยู่กำลังพยายาม ที่จะสานรอยร้าวประสานรอยร้าว ระหว่างคุณกับเขาอยู่ และก็มีแนวโน้มว่าจะทำได้สำเร็จนะคะความสุข ความหวัง ความ ใจฟูอะแบบฟูอะค่ะ ข่าวดีที่รอคอย มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมา แต่ถามว่าเร็วไหมผู้อ่านมองว่าไม่เร็วมาก ไม่เร็วไม่ช้า เพราะว่ามันเป็นถ้วยนะคะไพ่ถ้วยเนี่ยไพ่มันเป็นแบบน้ำอะ มันไม่น่าจะเร็วมากมันไม่เหมือนแบบพวก ไพ่ไม้หรือไพ่ดาบอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความเร็วมากกว่านี้แต่น้ำนี่ค่อนข้างไพ่ถ้วยเนี่ยค่อนข้างจะนานค่อนข้างจะนานหน่อยแต่ว่า ดูแล้วก็ไม่นานมากหรอกนะคะ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้แหละนะคะสำหรับ คลิปนี้จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ